สวัสดีครับ วิธีเปลี่ยนชุดซ่อมเบรกกันนะครับ วิธีที่หนึ่งก็เอาซีลหรือลูกยางออกก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นวิธีที่สองเอาคลิปด้านในออกครับ จะเป็นคลิปสีดำครับ วิธีที่เราเอาออกนะครับ เราก็ใช้ครีมครับบีบเข้าไปครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับมันจะดึงได้เลยนะครับ แล้วก็เช็คความสึกหรอของมันครับ แล้วก็ไปเบิกอะไหล่ครับ แล้วก็ซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนครับ ซื้ออันใหม่ก็อย่าลืมตาจาระบีครับ ตัวจาระบีนี่สำคัญครับ เป็นจาระบีที่สำหรับใช้ในการทาลูกยางหรือเบรกโดยเฉพาะเลยนะครับ วิธีการใส่ก็คือใส่เข้าไปแบบนี้ครับ สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมคลิปครับ ใส่ให้ลงร่องที่สุดเลยครับ มันจะมีร่องอยู่นิดนึงครับ อย่าสังเกตดูนะครับ มันจะมีร่องอยู่นิดนึง ใส่เข้าบิดเข้าไปครับ แล้วก็ใช้ได้นิดนึง อ่ะโอเค แล้วก็เช็คดูครับ ต่อมาก็คือการเช็คดูครับว่าลูกสูบขึ้นลงปกติหรือไม่ ลูกสูบขึ้นลงปกติไม่มีติดขัด ก็สามารถสวมซีลเข้าไปได้เลยนะครับ ใครสงสัยหรือติดปัญหาอะไร สามารถทักแชทได้หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ